ทุกคนครับคลิปนี้จริงๆมันอาจจะเกิดจากคำถามว่าทำไมเราต้องยื่นภาษีเองแล้วก็ทำไมเนี่ยกรมสรรพากรเนี่ยมักจะดึงข้อมูลต่างๆมาให้เราไม่ครบเนาะคลิปนี้ก็เลยอยากจะมานั่งเล่านั่งคุยแล้วก็ชวนทุกคนทำความเข้าใจเรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับอาจจะซับซ้อนสับสนสักเล็กน้อยแต่ว่าจะพยายามเล่าให้เข้าใจง่ายที่สุดเริ่มจากคำนี้ก่อนครับก็คือคำว่าทำไมเราต้องยื่นภาษีเองอันเนี้ยจะมีหลายคนชอบถามว่าเฮ้ยทำไมฉันต้องลำบากต้องมายื่นภาษีเองด้วยทำไมสรรพากรเนี่ยไม่มีข้อมูลมาให้ทั้งหมดทำไมไม่ตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดของเราแล้วก็บอกให้เราเลยสิว่าทั้งปีฉันต้องเสียภาษีเท่าไหร่หลายคนเนี่ยนะครับน่าจะมีความคิดประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเล่าในมุมกฎหมายก่อนนะครับกฎหมายภาษีที่เรียกว่าประมวลรัษฎากรเนี่ยมันจะมีคำนึงระบุไว้ชัดเรียกว่าภาษีอากรประเมินครับความหมายตรงนี้ชัดๆก็คือว่าผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีมีหน้าที่ประเมินตัวเองครับภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า self assessment มันเป็นหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดครับว่าให้ผู้มีหน้าที่เสียภาษีเป็นผู้ประเมินตัวเองพอมันเป็นแบบนี้ครับมาเลยกลับไปที่คำตอบง่ายๆว่าทำไมสรรพากรถึงไม่บอกเราเลยว่าเราต้องเสียภาษีเท่าไหร่ก็เพราะว่าโดยหลักของกฎหมายเนี่ยมันถูกใช้คำนี้คือคำว่าภาษีอากรประเมินนั่นคือตัวผู้เสียภาษีมีหน้าที่ต้องประเมินตัวเองแล้วยื่นภาษีอีกคำหนึ่งที่เราอาจจะเคยได้ยินในในฝั่งของกฎหมายนะครับก็คือคำว่าเจ้าพนักงานประเมินถ้าพูดแบบง่ายๆตีความแบบรวบยอดเลยเนี่ยเราในที่นี้เนี่ยเราพูดถึงสรรพากรแล้วกันเนาะเจ้าพนักงานประเมินนะครับมีหน้าที่อะไรนะครับในมุมของเจ้าพนักงานประเมินก็มีหน้าที่ประเมินครับเมื่อพบว่าการยื่นภาษีของตัวผู้เสียภาษีเมื่อกี้เนี่ยมันมีความไม่ถูกต้องเจ้าพนักงานประเมินเนี่ยหรือสรรพากรก็มีหน้าที่ที่จะเข้าไปประเมินภาษีนั้นๆนั่นเลยเป็นเหตุผลครับว่าทำไมสรรพากรเขาจะมาตรวจสอบภาษีเรานะครับเขาจะตรวจสอบเมื่อไหร่ตรวจสอบเมื่อเขาพบข้อมูลหรือพบข้อสงสัยว่าเราอาจจะยื่นภาษีไม่ถูกต้องกับอีกกรณีหนึ่งก็คือเราขอคืนภาษีไว้อ่ะพวกนี้เราก็จะถูกตรวจสอบตามขั้นตอนอันนี้คือบริบทของกฎหมายที่กำหนดนะฮะทีนี้ถ้าถ้าพูดในอีกมุมนึงที่อยากชวนทุกคนคิดว่าเอ้ยแล้วทำไมเราต้องยื่นภาษีเองเนี่ยนะครับลองคิดแบบนี้ครับว่าถ้าเกิดให้ทางรัฐประเมินเรามาทั้งหมดโดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องมานั่งประเมินตัวเองเลยเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเกิดอีกเรื่องนึงขึ้นก็คือว่านั่นแปลว่ารัฐจะรู้ข้อมูลทั้งหมดของเรานั่นคือข้อมูลรายได้ทั้งหมดของเราครับที่เรามีมันก็จะกลับไปที่เรื่องของความเป็นส่วนตัวหรือ privacy ว่าเรายินดีไหมที่จะให้รัฐแทรกแซงเข้าถึงข้อมูลทุกอย่างที่คุณมีโดยเฉพาะข้อมูลรายได้คุณอยากให้รัฐรู้หรือเปล่าว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่นะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยในมุมของกฎหมายภาษีเนี่ยมันก็ต้องบอกตรงว่าแม้ว่ามันจะมีการส่งข้อมูลมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นธนาคารส่งข้อมูลให้สรรพากรตรวจสอบข้อมูลจากแพลตฟอร์มต่างๆตรวจสอบทางช่องทางอื่นๆต่างๆแล้วเนี่ยแต่มันก็ยังมีหลายอันที่ตัวสรรพากรเองเนี่ยไม่รู้หรือจะรู้ได้เมื่อมีการตรวจสอบสรุปมาตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีคนบางกลุ่มที่เฮ้ยอาจจะไม่อยากยื่นภาษีแล้วก็มารอลุ้นว่าเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบเจอหรือเปล่าถ้าไม่เจอฉันก็รอดดังนั้นในข้อกฎหมายมันก็เลยต้องมีบทลงโทษเพิ่มขึ้นมาด้วยว่าถ้าตรวจสอบเจอแล้วเนี่ยนอกจากภาษีที่คุณเสียคุณต้องเสียพวกค่าปรับเบี้ยปรับเงินเพิ่มต่างๆพวกนี้ครับเข้าไปเพื่อให้คุณเนี่ยรู้ว่าเวลาคุณทำผิดคุณถูกลงโทษก็ถ้าคุณพร้อมรับความเสี่ยงก็แปลว่าคุณต้องยอมรับบทลงโทษนั้นด้วยอันนี้คือภาพรวมที่มาที่ไป ของคำตอบว่าทำไมเราต้องยื่นภาษีด้วยตัวเองทำไมเราถึงไม่สามารถจะให้ทางรัฐหรือทางสรรพากรเนี่ยประเมินเราได้โดยตรงถ้าตอบในมุมกฎหมายมันถูกกำหนดไว้โดยข้อกฎหมายอยู่แล้วแต่อีกมุมนึงที่อยากชวนคิดก็คือว่าแล้วถ้าเกิดเขาประเมินตัวเลขภาษีให้เราได้นั่นแปลว่าเขาจะรู้ข้อมูลทั้งหมดของเราเราโอเคหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจรวมถึงอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการเมืองการปกครองหรือแนวคิดต่างๆในการบริหารจัดการประเทศด้วยเนาะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ารัฐรู้ข้อมูลประชาชนทั้งหมดมันโอเคจริงๆหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่อยากชวนคิดครับอีกส่วนหนึ่งที่เราเจอกันบ่อยๆในการยื่นภาษีประจำปีนะครับก็คือเรื่องของการตรวจสอบข้อมูลเนาะปัจจุบันเนี่ยถ้าไล่เรียงมาตั้งแต่แบบสมัยพี่หนอมเริ่มยื่นภาษีด้วยตัวเองตั้งแต่แรกๆยังไม่เป็น TAXBugnoms ยังไม่เคยทำคลิปอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะเริ่มตั้งแต่การยื่นภาษีแบบกระดาษเริ่มมาเป็นการยื่นภาษีแบบผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านระบบเก่าผ่านมาเป็นระบบใหม่จนถึงในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าเราสามารถตรวจสอบข้อมูลบางส่วนจากทางกรมสรรพากรได้แล้วนะครับในส่วนแรกที่เป็นข้อมูลที่ตรวจสอบได้แล้วกันนะครับก็คือเรื่องของข้อมูลคำว่ารายได้ข้อมูลที่ตรวจสอบได้ส่วนหนึ่งเป็นข้อมูลรายได้ข้อมูลรายได้เนี่ยตรวจสอบได้จากอะไรรายได้ที่ตรวจสอบได้ในปัจจุบันตอนนี้นะครับที่เราตรวจสอบผ่านระบบ Digital MyTax เราจะเห็นเป็นรายได้ในส่วนที่มีการถูกหักภาษีณที่จ่ายไว้เป็นส่วนใหญ่กับอีกส่วนหนึ่งอาจจะไม่ใช่รายได้ที่ถูกหักภาษีณที่จ่ายไว้แต่เป็นรายได้ที่ผู้จ่ายเงินได้เนี่ยนะครับมีการนำส่งข้อมูลให้สรรพากรว่ามีการจ่ายเงินได้ให้ใครแบบไหนยังไงบ้างซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยข้อมูลตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะทำให้เรารู้ข้อมูลรายได้ที่อยู่ในระบบของเรามากขึ้นนั่นคือรายได้ที่เกิดจากการจ่ายเงินผ่านระบบที่มันถูกต้องผ่านระบบที่มีคนจ่ายเงินจริงๆและมีการนำส่งข้อมูลให้สรรพากรรายได้ในส่วนนี้เนี่ยเราจะรู้ข้อมูลมากขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกไปเนาะมันเป็นรายได้ที่รู้เมื่อมีผู้จ่ายเงินนำส่งให้กับทางสรรพากรครับไม่ว่าจะเป็นการนำส่งผ่านวิธีการหักภาษีหน้าที่จ่ายหรือการนำส่งข้อมูลสรุปต่างๆนะครับในการจ่ายเงินได้เนี่ยมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ถูกส่งให้กับทางสรรพากรอันนี้เราสามารถดูได้แต่ก็อย่างที่บอกไปครับรายได้ทั้งหมดเนี่ยที่เรามีมันไม่ใช่รายได้ที่มันปรากฏในเว็บสรรพากรจะมีอีกหลายคนที่มีรายได้มากกว่านั้นนั่นคือรายได้ที่อยู่นอกระบบไม่ว่าจะเป็นการรับผ่านเงินสดรับผ่านการโอนเงินนะครับรับโดยไม่มีการถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายหรืออะไรต่างๆที่มันเป็นรายได้ส่วนที่เราได้รับมาเองไอ้รายได้ส่วนนี้เนี่ยถ้าพูดโดยหลักการของภาษีก็แปลว่าเรามีหน้าที่ต้องยื่นแต่หลายคนก็อาจจะเลือกที่จะรับความเสี่ยงเหมือนเมื่อกี้ก็คือเอ้ยถ้าไม่ยื่นเป็นอะไรไหมก็กลับมาที่ concept ของภาษีอากรประเมินตั้งแต่ตอนแรกที่ชวนคุยก็คือวันนี้ถ้าคุณไม่ยื่นแน่นอนคุณเสียภาษีน้อยลงแน่ๆแต่ถ้าในอนาคตสรรพากรรู้สรรพากรตรวจสอบได้สรรพากรก็มีโอกาสที่จะประเมินเราให้เสียภาษีเพิ่มได้บวกกับโทษต่างๆที่จะตามมาอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเสี่ยงที่ต้องยอมรับตรงนี้ก็จะมีหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่ผมผมไม่ได้เก็บข้อมูลรายได้ไว้เลยผมยื่นแบบประมาณการได้ไหมผมยื่นแบบคร่าวๆได้ไหมผมยื่นไม่เต็มได้ไหมหรือผมยื่นไม่รู้ได้ไหมมันก็จะกลับไปที่หลักการเดิมครับก็คือไอ้สิ่งที่คุณยื่นไปทั้งหมดเนี่ยมันคือการประเมินตัวเองดังนั้นถ้าเกิดสิ่งที่คุณยื่นไปทั้งหมดเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงที่สรรพากรเขารู้ว่ามันไม่ตรงมันน้อยกว่าความเป็นจริงอันเนี้ยมันก็มีโอกาสที่คุณจะถูกประเมินได้เหมือนกันนะครับทางที่ดีคืออะไรถ้าสรุปแบบง่ายๆคือทางที่ดีในมุมของเราแม้ว่าจะมีข้อมูลรายได้ให้ตรวจสอบก็ตามนะครับแต่ทางที่ดีแล้วเราควรรู้ข้อมูลรายได้ของตัวเองทั้งหมดเพื่อให้เราสามารถตรวจสอบได้และพิสูจน์ได้หากในอนาคตเนี่ยเราถูกสรรพากรตรวจสอบอันนี้ไม่ได้บอกว่าต้องยื่นถูกหรือยื่นผิดแต่สุดท้ายแล้วในหน้าที่ของการจัดการถ้ามองย้อนไปที่พื้นฐานการจัดการการเงินที่ดีการรู้ข้อมูลรายได้ทั้งหมดที่เรามีเนี่ยมันน่าจะดีกว่าการไม่รู้จริงไหมครับอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของข้อมูลลดหย่อนเนาะค่าลดหย่อนต่างๆที่มันปรากฏใน ระบบ Digital My Tax ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นลดหย่อนส่วนตัวซื้อประกันกองทุนต่างๆไปจนถึงตัว Easy E-Receipt อันเนี้ยมันจะมีปัญหาหนึ่งที่หลายคนเจอตอนยื่นแบบช่วงแรกๆนะครับโดยเฉพาะช่วงต้นปีประจำปีเลยนะฮะช่วงต้นมกราเนี่ยหลายคนจะมีคำถามและมีเรื่องที่บ่นเสมอว่าข้อมูลยังเข้าไม่ครบเอ้ยทำไมข้อมูลมันถึงไม่มาแบบ real time มาแบบอัปเดตอันนี้พูดเฉพาะในส่วนของค่าลดหย่อนแล้วกันนะครับในส่วนของค่าลดหย่อนแต่ละตัวเนี่ยมันจะถูกนำส่งผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่าเช่นประกันก็ถูกนำส่งโดยผ่านโดยบริษัทประกันเนาะถ้าเป็นพวกกองทุนก็เป็นบลจต่างๆอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีหน่วยงานอื่นด้วยอ่ะที่มีการนำส่งเอาในกลุ่มของพวกที่มันเป็นประกันกับกองทุนก่อนนะครับในส่วนของประกันเนี่ยโดยหลักกฎหมายเขากำหนดให้บริษัทประกันเนี่ยต้องนำส่งข้อมูลเนี่ยภายในวันที่เจ็ดมกราคมของปีถัดไปดังนั้นสมมุติว่าถ้าเกิดเรายื่นภาษีปีหกเจ็ดเนี่ยข้อมูลที่ถูกนำส่งเนี่ยกฎหมายกำหนดว่าต้องนำส่งภายในวันที่เจ็ดมกราคมปีหกแปดมันก็จะมีช่วงเวลาที่คนที่ที่ข้อมูลอาจจะยังนำส่งไม่ครบใครที่เข้ามาก่อนช่วงวันที่เจ็ดมกราเนี่ยอาจจะไม่เห็นข้อมูลประกันได้ซึ่งมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าระยะเวลาที่กฎหมายให้ไว้เนี่ยยังมีเวลาอยู่ดังนั้นในช่วงต้นปีมันมักจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือแม้แต่คู่กองทุนลดหย่อนภาษี เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ไทย เอส จี อะไรพวกนี้นะครับที่เขาต้องมีการนำส่งกลุ่มนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับกลุ่มนี้ในหลักของกฎหมายเนี่ยกำหนดให้นำส่งภายในวันที่สิบห้ามกราคมปีถัดไปเช่นเดียวกันดังนั้นในช่วงต้นปีก็จะมีหลายคนที่เฮ้ยข้อมูลกองทุนยังเข้าไม่ครบข้อมูลกองทุนยังไม่มาถามว่ามันแปลกไหมโดยหลักการมันไม่ได้แปลกมันก็คือมันยังเข้าไม่ครบนะครับถ้าย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงแต่ว่านึกขึ้นได้ก็คือในส่วนของข้อมูลรายได้เมื่อกี้เนี่ยมันก็จะมีข้อมูลรายได้บางส่วนครับที่ต้องรอนำส่งในช่วงต้นเดือนมกราไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการหักภาษีณที่จ่ายของเดือนธันวาคมหรืออาจจะต้องรอไปถึงปลายกุมภาด้วยสำหรับข้อมูลการจ่ายเงินได้ทั้งปีอาจจะรวมไปถึงนะแบบภงดหนึ่งกอ่ะอะไรต่างๆที่มันเป็นการจ่ายเงินได้ทั้งปีเนี่ยที่เขาจะต้องนำส่งทางกรมสรรพากรตามเวลาที่กำหนดด้วยอันเนี้ยมันก็จะมีเวลามี period บางอย่างที่มันต้องรอเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้ข้อมูลที่เข้ามาในช่วงต้นปีเนี่ยมันมักจะเข้ามาไม่ครบเสมอมันต้องทยอยรอตามระยะเวลาที่กฎหมายเขากำหนดไว้ตามหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องทยอยส่งมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้มันเป็นคำถามที่หลายคนถามต่อว่าอ่ะแล้วแบบนี้เนี่ยเราควรรอให้ข้อมูลเข้ามาครบก่อนแล้วค่อยยื่นภาษีหรือเราควรที่จะยื่นไปเลยไม่ต้องรอให้ข้อมูลเข้ามาครบคือถ้าคำตอบนี้ตอบกันแบบตรงไปตรงมาคือว่าอันไหนที่มันดีกว่าในมุมของเราคนที่จะยื่นเลยไม่รอข้อมูลเนี่ยในพื้นฐานแปลว่าอะไรแปลว่าคุณรู้ข้อมูลตัวเองมากพอแล้วคุณมั่นใจว่าข้อมูลนั้นน่ะยื่นไปแล้วถูกต้องแน่ๆคุณยื่นก่อนได้เลยไม่ผิดครับใครเก็บข้อมูลมาดีใครเตรียมตัวมาดีใครเตรียมทุกอย่างมาดีโดยทั่วไปถ้ามั่นใจแบบนั้นพี่หนอมมักจะบอกว่าเฮ้ยงั้นยื่นไปเลยครับไม่ต้องรอแต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่มคนที่อยากรอเช็คข้อมูลให้มั่นใจการรอก่อนรอสักหน่อยก็ไม่ใช่เป็นปัญหานะครับมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้ารอไปนานๆอาจจะพอไปยื่นช่วงที่คนอื่นเขายื่นกันเยอะอาจจะได้คืนช้าลงบ้างแต่ถ้าเกิดเป็นคนจ่ายเพิ่มเนี่ยอันนี้แนะนำง่ายๆเลยคือรอให้มันใกล้ๆก็ได้ครับเพราะไม่ต้องรีบสุดท้ายเงินมันไปจากเราแน่ๆอันนี้ก็ใช้ว่าอะไรดีนอกจากว่าคุณอยากเสียเงินเร็วอันนี้คุณก็ยื่นได้นะครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยค่าจะถามว่าควรยื่นก่อนหรือควรรอ ก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่าแล้วเราอ่ะพร้อมแค่ไหนถ้าพร้อมไปก่อนได้เลยถ้าไม่พร้อมแล้วมีข้อมูลให้ตรวจสอบอยากรอรอได้ไหมมันก็ดีกว่าเพราะเราจะได้มั่นใจมากขึ้นครับทีนี้มาต่ออีกเรื่องนึงที่เป็นประเด็นที่เขาเถียงกันแล้วกันแล้วก็เป็นประเด็นที่เห็นคอมเมนต์เยอะมากเลยไม่ว่าจะพูดถึงเรื่องการยื่นภาษีที่ไรก็คือเรื่องของมาตรการที่ชื่อว่า Easy E-Receipt หลายคนนะครับบ่นแน่นอนบ่นว่าอะไรบ่นว่าเฮ้ยทำไมระบบดึงข้อมูลมาทั้งหมดแล้วไม่คัดกรองมาให้เราสามารถที่จะแบบยื่นได้เลยโดยไม่ต้องมานั่งคัดกรองเองให้มันเสียเวลาเนาะถ้าใครไปดูตัว Easy E-Receipt เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีแบบข้อมูลขึ้นมาทั้งหมดแล้วมันก็จะมีข้อมูลบางส่วนที่ใช้ไม่ได้ด้วยนะครับเรื่องนี้อธิบายยาวหน่อยแต่อยากอธิบายให้ฟังเป็นเรื่องที่น่าจะถ้าเล่าไปแบบโดยวิชาการจริงๆเนี่ยน่าจะมีคนบ่นไม่ใช่น้อยแต่ว่าก็อยากเล่าให้ฟังนะครับก่อนจะไปพูดถึงคำว่ามาตรการ Easy E-Receipt ซึ่งเป็นมาตรการลดหย่อนภาษีเนี่ยคำศัพท์หนึ่งที่หลายคนน่าจะเริ่มคุ้นเคยกันแล้วนั่นคือคำว่า e-tax invoice อ่ะเล่าคำว่า e-tax invoice ก่อนคืออะไรนะครับ e-tax invoice ชื่อตรงตัวของมันคือใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ก่อนจะมีใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์มันต้องเป็นอะไรมาก่อนมันต้องเป็นใบกำกับภาษีกระดาษมาก่อนตัวเอกสารเนี่ยนะครับที่คนจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยมีหน้าที่ออกเนี่ยเขามีหน้าที่ออกให้กับทุกครั้งที่มีการซื้อขายสินค้าหรือบริการแต่ว่าสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คือไอ้ใบกำกับภาษีนะครับ tax invoice จนมาถึงใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-tax invoice เนี่ยนะครับมามาเกี่ยวข้องกับนโยบายที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คือนโยบายที่ชื่อว่า Easy E-Receipt ซึ่งมันถูกใช้เป็นหลักฐานในการยืนยันการซื้อสินค้าหรือบริการตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดปัญหามันเป็นแบบนี้ครับลองนึกภาพง่ายๆก็คือคนที่จด แวต เนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่ออกเอกสารที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับหรือว่า e-tax invoice ได้เนี่ยมันคือภาพใหญ่เนาะก็คือคนที่จด แวต ที่ออกได้แต่สินค้าหรือบริการที่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีตามนโยบาย Easy E-Receipt ได้เนี่ยมันไม่ได้เป็นทุกตัวถูกไหมครับมันเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดเพราะมันก็จะมีบางตัวที่ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้ดังนั้นถ้ามองกรอบใหญ่กรอบใหญ่เนี่ย e-tax invoice คือกรอบใหญ่แต่รายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยมันอยู่ใน Easy E-Receipt ซึ่งถูกจำกัดนั่นแปลว่าจะมีทั้งคนออก e-tax ที่ไม่สามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้กับคนที่ออก e-tax ที่สามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้ตรงนี้เป็นจุดที่หลายคนสงสัยแล้วก็พูดคุยกันว่าอ้าวแล้วทำไมสรรพากรไม่กรองข้อมูลให้ต้องบอกว่าสรรพากรเนี่ยได้รับข้อมูลจากใครนะครับก็ได้รับข้อมูลจากผู้ขายสินค้าหรือบริการที่ออก e-tax invoice ให้ถูกไหมครับในปัจจุบันน่าจะเป็นแบบนี้คือสรรพากรเนี่ยน่าจะไปดึงข้อมูล e-tax invoice ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ใช้สิทธิ์ได้นะครับอย่างเช่นปีที่แล้วปีหกเจ็ดเนี่ยมันก็คือช่วงหนึ่งมกราคมถึงสิบห้ากุมภาพันธ์เขาคงไปดึงข้อมูลตรงส่วนนี้ขึ้นมาให้นะครับว่ามีใครบ้างที่เป็นบุคคลธรรมดาที่ไปซื้อสินค้าหรือบริการในช่วงเวลานั้นแต่เขาไม่ได้สกรีนให้จุดที่ยากตรงนี้คือถ้าสรรพากรจะสกรีนให้เนี่ยแปลว่าสรรพากรเนี่ยต้องใส่เงื่อนไขในการดึงข้อมูลเนาะซึ่งตรงนี้มันเริ่มยากแล้วเพราะว่าเงื่อนไขในการดึงข้อมูลเนี่ยมันไปอิงกับเอกสารหลักฐานที่คนออก e-tax เป็นคนออกนั่นแปลว่าถ้าเกิดร้านค้าสินค้าหรือบริการออกข้อมูล e-tax invoice แบบไม่ละเอียดระบุไม่ชัดเนี่ยการไปดึงข้อมูลแบบนั้นเนี่ยอันนี้พูดแบบในมุมของใช้ Data ตรงๆเลยเนี่ยมันมีโอกาสผิดมากกว่าถูกถูกไหมฮะแล้วพอถ้ามันผิดมากกว่าถูกเนี่ยปัญหามันอยู่ที่ใครมันก็จะกลับมาที่ปัญหาอยู่ที่ผู้เสียภาษีคือผู้เสียภาษีเนี่ยจะใช้สิทธิ์ที่น้อยกว่าความเป็นจริงดังนั้นถ้าในมุมสรรพากรเองที่เขาไม่ทำเนี่ยเพราะอะไรหนึ่งเสียเวลาเขาคิดง่ายๆเลยเสียเวลาเขาสอง criteria หรือเงื่อนไขในการดึงเนี่ยมันค่อนข้างยากถ้าพูดกันง่ายๆอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมาคือการผลักภาระให้ผู้เสียภาษีเป็นคนฟิลเตอร์หรือเลือกสิทธิ์ของตัวเองเนี่ยน่าจะง่ายกว่าในมุมสรรพากรแต่ถามว่าในอนาคตมันจะดีขึ้นได้ไหมมันจะดีขึ้นได้ถ้า ผู้ขายสินค้าหรือบริการร่วมมือในการฟิลเตอร์ข้อมูลตรงนี้ก่อนเลยเพื่อให้สรรพากรดึงข้อมูลเฉพาะที่มันใช้สิทธิ์ได้จริงๆปัญหากลับไปต่อครับถ้าผู้ขายสินค้าหรือบริการต้องร่วมมือกับเรื่องพวกนี้เนี่ยผู้ขายสินค้าหรือบริการจะได้อะไรคำตอบคือไม่ได้อะไรแน่ๆแต่จะเสียอะไรก็คือจะเสียต้นทุนนั่นแปลว่าพอถ้าเขาเสียต้นทุนเนี่ยมองกลับกันคือเขาจะทำทำไมถ้าเสียต้นทุนฟรีๆหรือต้นทุนที่ได้ไม่คุ้มค่ากับการที่เขาทำแบบนี้กำไรเขาลดลงก็เป็นเรื่องที่ทางภาครัฐต้องออกมาตรการหรืออะไรต่างๆเพื่อให้กลุ่มนี้ทำงานให้เพื่อที่จะได้ข้อมูลที่มันถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลับมาอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่มันเกี่ยวเนื่องกันถ้าย้อนกลับไปประโยคแรกที่พี่หนอมพูดก็คือว่าเนื่องจากการยื่นภาษีเงินได้ครับมันเป็นหน้าที่ของผู้เสียภาษีใน concept ของคำว่าภาษีอากรประเมินเมื่อกี้แต่นั้นถ้าเกิดคุณยื่นภาษีไม่ถูกต้องเนาะถ้าคุณยื่นภาษีไม่ถูกต้องมันก็เป็นความผิดของคุณคุณมีหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลก่อนยื่นนะครับถ้าสังเกตดีๆด้วยนะครับมันจะมีข้อความขึ้นมาตลอดในการตรวจสอบข้อมูลของทางกรมสรรพากรว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจากระบบเพียงบางส่วนเท่านั้นอาจจะไม่ใช่ข้อมูลทั้งหมดผู้มีหน้าที่เสียภาษีมีหน้าที่ตรวจสอบตามข้อเท็จจริงดังนั้นข้อมูลที่วันนี้เราตรวจสอบอยู่เนี่ยมันไม่ได้เป็นหน้าที่ของสรรพากรโดยตรงมันเป็นประโยชน์ที่สรรพากรได้รับข้อมูลครับในการตรวจสอบแต่มันไม่ใช่หน้าที่ของสรรพากรโดยตรงที่จะยืนยัน confirm ว่าข้อมูลนั้นถูกต้องตราบใดที่กฎหมายมันยังระบุว่าทั้งหมดนี้มันคือภาษีอากรประเมินข้อกฎหมายระบุไว้แบบนั้นนั่นคือภาระความรับผิดชอบในการยื่นภาษีมันตกเป็นของผู้มีเงินได้ก็คือตัวเราทุกคนเหมือนเดิมเพียงแต่ที่มันดีขึ้นเพราะมันมีข้อมูลมากขึ้นมันมีการจัดเก็บข้อมูลที่ดีขึ้นมันมีโอกาสในการตรวจสอบที่ง่ายขึ้นแค่นั้นเองปัญหามันเลยเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วทางออกนี้จะเป็นยังไงนะครับเพราะทุกอย่างที่มันแลกมาด้วยความสะดวกมากขึ้นของประชาชนในทางกลับกันมันแปลว่ามันคือต้นทุนที่เพิ่มขึ้นของรัฐสิ่งที่มันย้อนแย้งต่อก็คือว่าต้นทุนที่เพิ่มขึ้นของรัฐเนี่ยมันต้องใช้เงินเงินนั้นจะมาจากไหนเงินนั้นก็มาจากการเก็บภาษีจากประชาชนถ้าทุกวันนี้เงินที่เก็บได้ยังไม่พอก็ต้องเก็บเพิ่มอันนี้ไม่พูดถึงเรื่องของการเอาไปใช้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับอีกเรื่องนึงแต่อันนี้พูดโดย concept คือต้นทุนที่เพิ่มขึ้นทุกบาททุกสตางค์ในการอำนวยความสะดวกถูกผลักกลับมาเป็นภาษีของเราได้เช่นเดียวกันซึ่งวัตถุประสงค์ของคลิปนี้ไม่ได้มาบอกว่าใครถูกหรือใครผิดหรือควรจะทำอย่างไรแต่พยายามจะชวนคุยให้เห็นภาพรวมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตราบใดที่กฎหมายเขียนแบบนี้มันก็ยังเป็นหน้าที่ของผู้มีเงินได้อย่างเราครับที่เราจะต้องยื่นภาษีจัดการภาษีรู้ข้อมูลตัวเองให้มากที่สุดอาจจะไม่ใช่เพื่อประโยชน์เพียงอย่างเดียวแต่อาจจะเป็นเพื่อป้องกันไม่ให้เราต้องเสียภาษีเพิ่มรวมถึงใช้ในการตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องของเราเพื่อไม่ให้เราเสียผลประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีรวมถึงการบริหารจัดการภาษีด้วยก็เลยอยากชวนคุยชวนคิดกันในคลิปนี้นะครับหวังว่านะหวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็แลกเปลี่ยนประเด็นต่างๆเนี่ยได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับใครคิดเห็นยังไงแบบไหนคอมเมนต์บอกได้นะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ